สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครู wandeedee จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้วิทยาการคำนวณกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมและการตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ พูดถึงข้อผิดพลาด เด็กๆเคยทำอะไรผิดพลาดกันบ้างไหมคะ มีใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ เป็นเรื่องปกตินะคะที่คนเราจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างค่ะ แต่ที่สำคัญคือเมื่อรู้ว่าผิดพลาดแล้วต้องปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในคลิปนี้กันก่อนค่ะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อเด็กๆเรียนจบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะสามารถอธิบายวิธีการตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ถูกต้องค่ะ 2. สามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมได้ และ 3. นำความรู้และประโยชน์ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก่อนการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมเรียนยิ้มเล็กๆ มาฝากเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆได้ฝึกทักษะกันค่ะ กิจกรรมของคุณครูนะคะก็คือ ท่าทางประกอบค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูหนึ่งรอบแล้วก็ให้เด็กๆทำตามคุณครูหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้วดูก่อนค่ะ 1 2 3 ตา 1 2 3 หู 1 2 3 หัว 1 2 3 ดู 1 2 3 ฟัง 1 2 3 คิด ทำได้ไหมคะเด็กๆอยากรู้ว่าทำได้หรือเปล่านั้น ต้องลองทำพร้อมๆกันค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ1 2 3 ตา 1 2 3 หู 1 2 3 หัว 1 2 3 ดู 1 2 3 ฟัง 1 2 3 คิด ตาดู หูฟัง สมองคิด ทำได้ไหมคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเก่งขนาดนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การเขียนโปรแกรมนะคะ หมายถึงการเขียนชุดคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนดค่ะโดยใช้แนวคิดการออกแบบ การเขียนชุดคำสั่ง และการตรวจสอบผลลัพธ์ค่ะ ในการเขียนโปรแกรมแต่ละครั้งนะคะ อาจเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ค่ะ การตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะเป็นการตรวจสอบว่าการเขียนโปรแกรมครั้งนั้น เราได้ผลลัพธ์ตรงตามความต้องการหรือไม่ค่ะ ถ้าไม่ตรงตามความต้องการนะคะ เราต้องปรับปรุงผลลัพธ์ของเราให้ออกมาตรงตามความต้องการของเราให้ได้ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมช่วยอิ่มนับหน่อย มาฝากเด็กๆค่ะ เป็นกิจกรรมช่วยฝึกทักษะการเขียนโปรแกรม และการตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูกำหนดสถานการณ์ตัวอย่างมาให้เด็กๆ ดังนี้ค่ะ วันนี้ก้อยโป้งและอิ่มไปเที่ยวชายทะเลกันค่ะ พูดถึงอิ่ม เด็กๆจำอิ่มได้ไหมคะ จำได้ใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยค่ะ อิ่มคือใครคะเด็กๆ อิ่มคือหุ่นยนต์ค่ะ ถูกต้องค่ะ อิ่มเป็นหุ่นยนต์นะคะ หุ่นยนต์จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อได้รับคำสั่งค่ะ ถ้าไม่ได้รับคำสั่ง หุ่นยนต์ก็จะไม่ทำงานนะคะ วันนี้โป้งจะเขียนคำสั่งให้อิ่มนะคะ นับปูที่ชายทะเลค่ะ เพราะที่ชายทะเลมีปูเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะโป้งนะคะจะทำการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งที่มีอยู่ด้านหน้านี้นะคะ มีบัตรคำสั่งทั้งหมด 5 บัตรค่ะ บัตรที่ 1 เดินขวา 2 เดินซ้าย 3 เดินลง 4 เดินขึ้น และ 5 นับปูค่ะ เดี๋ยวโป้งจะเขียนโปรแกรมให้อิ่มนับปู ทั่วพื้นที่บริเวณที่ครูกำหนดให้ดังภาพนี้นะคะ ซึ่งครูแบ่งเป็นตาราง 9 ช่องค่ะ ซึ่งเมื่อนับเสร็จแล้วอิ่มจะต้องกลับมาอยู่ณตำแหน่งเดิมนะคะ เราลองมาดูนะคะว่าโป้งจะเขียนโปรแกรมให้อิ่มนับปูโดยใช้บัตรคำสั่งใดบ้างค่ะ การเขียนบัตรคำสั่งจะต้องทำอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ดูค่ะบัตรแรกนะคะ เดินขวาค่ะ 2 นับปูค่ะ 3 เดินลง 4 นับปู 5 เดินขวา 6 เดินลง 7 นับปู 8 เดินซ้าย 9 เดินซ้าย 10 เดินขึ้น 11 เดินขึ้นค่ะ เราลองมาดูกันนะคะว่า อิ่มจะนับปูได้กี่ตัวค่ะ อิ่มจ้าอิ่ม อิ่มมาแล้ว อิ่มนับปูได้กี่ตัวคะ อิ่มนับปูได้ทั้งหมด7ตัวค่ะเด็กๆเราลองมาตรวจดูนะคะว่าอิ่มนับปูได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมานับปูพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อ้าวปูมี8ตัวค่ะเด็กๆเอ๊ะแล้วทำไมอิ่มถึงนับปูได้7ตัวคะ อ๋อแสดงว่าต้องเกิดข้อผิดพลาดขึ้นแน่เลยใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องมี อะไรผิดพลาดขึ้นในการเขียนบัตรคำสั่งของโป้งแน่ๆเลยค่ะ เราลองมาตรวจสอบไปพร้อมๆกันทีละบัตรคำสั่งกันเลยค่ะ ดูนะคะบัตรคำสั่งแรกค่ะเดินขวาแสดงว่าอิมจะต้องเดินณจุดเริ่มต้นตรงนี้มาทางขวามือหนึ่งช่องค่ะมายืนอยู่ณช่องนี้นะคะบัตรคำสั่งที่2นับปูค่ะโป้งก็จะ อิมก็จะนับปูนะคะ1 2 3ได้3ตัวค่ะต่อไปค่ะบัตรคำสั่งที่3เดินลงอิมก็จะต้องเดินลงมา1ช่องค่ะลงมาด้านล่างนะคะ ต่อไป บัตรคำสั่งที่4นับปูค่ะ ตรงนี้อิมก็จะนับปูต่อจากเมื่อกี้นะคะ3แล้วก็4 5ค่ะ จากนั้นเป็นบัตรคำสั่งที่5เดินขวาอิมจะต้องเดินจากตรงนี้นะคะมาทางขวามือค่ะจากนั้นนะคะก็มีคำสั่ง คือบัตรคำสั่งที่6เดินลงค่ะ อิมก็จะต้องเดินลงมาด้านล่างนี้นะคะมาเจอปูอีกแล้วค่ะแล้วก็จะเป็นบัตรคำสั่งที่7คือนับปูค่ะอิมก็จะต้องนับปูต่อนะคะจากเมื่อกี้5ก็จะกลายเป็น6 7ค่ะจากนั้น เจอบัตรคำสั่งที่8เดินซ้ายอิมก็จะต้องเดินไปทางซ้าย1ช่องค่ะและบัตรคำสั่งที่9เดินซ้ายอิมก็จะต้องเดินไปทางซ้ายอีก1ช่องค่ะเจอปูอีก1ตัวแล้วนะคะต่อไปบัตรคำสั่งที่10เดินขึ้นค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้สึกอะไรแปลกไปไหมคะ บัตรคำสั่งที่9เดินซ้ายจากช่องนี้มาเจอปูในช่องนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปบัตรคำสั่งที่10เดินขึ้น บัตรคำสั่งที่10เดินขึ้นแต่ตรงนี้มีปู เอ๊ะแสดงว่า อะไรคะเด็กๆแสดงว่าโป้งลืมใส่บัตรคำสั่งนับปูค่ะ เพราะตรงนี้มีปูอยู่จะต้องใส่คำสั่งนับปูด้วยนะคะ โป้งไม่ใส่คำสั่งนับปูอิ่มก็เลยไม่ได้นับปูตัวนี้ค่ะ แสดงว่านี่คือข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมของโป้งนะคะ ดังนั้นเรามาช่วยโป้งแก้ไขข้อผิดพลาดตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้นะคะบัตรคำสั่งที่10จากเดินขึ้นเราก็จะต้องเปลี่ยนเป็น นับปูค่ะถูกต้องค่ะเด็กๆนับปูนะคะบัตรคำสั่งที่10ต้องเป็นนับปูและ11จะต้องเป็นเดินขึ้นและเดินขึ้นอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้อิ่มกลับไปอยู่ณตำแหน่งเดิมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนบัตรคำสั่งใหม่ให้อิ่มทำงานนะคะ ดูซิว่ารอบใหม่นี้อิ่มจะทำงานถูกต้องหรือไม่ค่ะจะนับปูได้ถูกตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะคะ ลองดูค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกัน เขียนบัตรคำสั่งให้อิ่มนับปูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ บัตรคำสั่งที่1เดินขวาค่ะ2นับปู3เดินลง4นับปู5เดินขวา6เดินลง7นับปู8เดินซ้าย อิ่มเดินมาถึงไหนแล้วคะเด็กๆอย่าลืมดูหน้าจอให้ดีๆนะคะ ต่อไปค่ะบัตรคำสั่งที่9เดินซ้าย10นับปูค่ะ บัตรคำสั่งที่11เดินขึ้น12เดินขึ้นค่ะ เราเขียนบัตรคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วลองดูค่ะว่ารอบนี้อิ่มจะนับถูกหรือไม่ค่ะ อิ่มจ้าอิ่มอิ่มมาแล้วอิ่มนับปูได้กี่ตัวจ้า อิ่มนับปูได้ทั้งหมด8ตัวค่ะเด็กๆเย่เย่เก่งมากค่ะเด็กๆรอบนี้นะคะอิ่มนับปูได้ถูกต้องนะคะเพราะเด็กๆช่วยกันนะคะเก่งมากๆเลยทุกคนค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนี่คือสถานการณ์ตัวอย่างที่ช่วยฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมและการตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมนะคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยค่ะ แต่คุณครูมีคำถาม จะถามเด็กๆนิดนึงค่ะ เด็กๆคิดว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมนับปูที่มีขั้นตอนแตกต่างไปจากของโป้งได้หรือไม่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมนะคะ สามารถเขียนได้หลากหลายวิธีค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือในการเขียนโปรแกรมทุกครั้งจะต้องทำการตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ ถ้าเจอข้อผิดพลาดจะต้องปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณครูก็อยากฝากว่าในชีวิตประจำวันของเราก็เหมือนกันนะคะ เมื่อเราทำอะไรผิดพลาด เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย